ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 
อืม พูดแล้ว
โอ้เป็นได้ ไอ้เจ้ยมึงอย่าอยู่เปล่าๆมึงทำเป็ด อะไรก็ ว่ามึงทำเป็ด เอี้ยวลาบไปเอี้ยวต้มบอกมาเลย ไอ้ร้อยเห็นว่าทำเป็ด ไม่ใช่ก็ว่าทำเป็ดนาน โอ้ทำเป็ดนะเนื้อเออ ทำเป็ดนาน อันเลยที่ วงดุริยางค์โรงเรียนปลายซี พ่อของแมวก็ควบคุมมัน เข้าใจไหมเพลงสัมเป็ดเสียงสัมเป็ดอันในวงดุริยางค์แกจักฮืดจักฮืดอัน โอ้ นึกออกแล้วเสียงสัมเป็ดนะเออในโรงเรียนเลยที่เสียงสัมเป็ด เตด เตด เตดเตดเตด เตด โอ้ใจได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 ้เออร้องได้สักทีนะจ้านักร้องดนตรีไม่ต้องมากินไหม นะร้องไอ้ที่เพลงเรียกพี่ได้ไหมเชิญรับฟังครับผม <coughs> เรียกพี่ได้ ไหม ตุ๊ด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  แล้วพี่จะให้ กินแต่ หมื่นห้า ถ้า เรียกตูด รับมา พัน เรียกเต็ด เลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอนตูดตูดเตดเตด เตดเตดตูดตูดตูดเตดผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อ โดนต่อมันต่อยแตดขอบตูดมันโยยไม่ค่อยพาแตด แตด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  แตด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 ตูดตูดตูดแตดเรียวแรงดีไม่มีโย แตด แน่นอนควันแตด กินกล้วยน้ำแตดคลึงแตดพอพอพอ